สวัสดีค่ะ พบกับ Sportbar Breaking News กับข่าวกีฬาฟุตบอลต่างประเทศ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวชื่นชมเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทีม ที่เพิ่งทำแฮตทริกได้ 2 เกมติดต่อกัน ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด โดยเป๊ปกล่าวชื่นชมลูกทีมของเขาว่าฮาแลนด์เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ และสามารถที่จะทำลายสถิติของเซกิโอ อาเกโรกุนได้สำหรับในนัดล่าสุด ฮาแลนด์กองหน้าชาวนอร์เวย์วัย 22 ปี ที่เพิ่งย้ายมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ และทำแฮตทริกที่ 2 ของเขา ในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ 6-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยเหมายิงคนเดียว 3 ประตูในช่วงครึ่งแรก ทำให้สถิติประตูรวมของฮาแลนด์ตอนนี้ ทะยานขึ้นเป็นดาวซัลโวผู้ทำประตูสูงสุดที่ 9 ประตู จากการลงสนาม 5 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก ทำลายสถิติเดิมของรุ่นพี่อย่าง เซกิโอ อาเกโรกุล ที่เคยทำไว้ที่ 8 ประตูกับแมนเชสเตอร์ซิตี้